สวัสดีค่ะนักเรียนสวัสดีค่ะคุณครูปลายทางและนักเรียนปลายทางทุกคนนะคะเรามาพบกันใน นะชั่วโมงแรกของเช้าวันศุกร์เลยนะคะวันนี้วันอะไรคะนักเรียน วันศุกร์แล้วมีความสุขหรือเปล่าวันศุกร์แล้ว มีความสุขเพราะว่าจะได้หยุดอีกแล้วใช่ไหมคะนักเรียน นะคะทั้งต้นทางและปลายทางนักเรียนคะช่วงนี้นักเรียนจะเห็นว่าอากาศเริ่มเปลี่ยนใช่ไหมคะนักเรียน ตอนเช้าเช้านี่จะหนาวพอตอนสายๆจะเป็นไงคะนักเรียนร้อนมากและพอตอนเย็นและตอนกลางคืนก็จะเย็นอีกใช่ไหมคะนักเรียนจะเริ่มหนาวอีกดังนั้นเมื่ออากาศเปลี่ยนแปลงเนี่ย นักเรียนต้องพยายามปรับร่างกายของเราให้ได้นะคือพยายามนะคะรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ นะคะและนอนแต่หัวค่ำอย่านอนให้ดึก นะคะกลับไปถึงก็พยายามทำการบ้านทบทวนบทเรียน นะช่วยคุณพ่อคุณแม่บ้างแล้วก็ดูข่าว แล้วเราก็เข้านอนแต่หัวค่ำตื่นมาตอนเช้าๆเนี่ยถ้าเรานอนได้เต็มที่เนี่ยพอตอนเช้าๆเนี่ยเราจะไม่ง่วงใช่ไหมคะนักเรียนมานั่งเรียนแล้วก็รู้สึกสดชื่น บางคนเวลาที่นอนดึกพอตอนเช้ามาไม่อยากลุกใช่ไหมพอมาเรียนก็จำอะไรไม่ได้เก็บอะไรไม่ได้เลยนะคะความจำก็จะนะค่อยๆลางเลือนดังนั้นนอนแต่หัวค่ำ นะคะจะได้เรียนได้อย่างมีความสุขทั้งต้นทางและปลายทางเป็นอย่างไรบ้างการคูณทศนิยมกับจำนวนนับ เราหาผลคูณไปกี่วิธีแล้วคะนักเรียน เรียนไปกี่วิธีแล้วคะ2วิธีวิธีที่1การหาผลคูณโดยใช้การบวกทศนิยมซ้ำๆกันวิธีที่2การหาผลคูณโดยใช้ อะไรคะ โดยใช้ความสัมพันธ์ของทศนิยมและเศษส่วนจะเห็นว่าทศนิยม1ตำแหน่งเมื่อเขียนในรูปเศษส่วนจะต้องมีตัวส่วนเป็นเท่าไหร่คะ ทศนิยม1ตำแหน่งเมื่อเขียนในรูปเศษส่วนจะต้องมีตัวส่วนเป็น10ทศนิยม2ตำแหน่งเมื่อเขียนในรูปเศษส่วนจะต้องมีตัวส่วนเป็น100การคูณทศนิยมกับจำนวนนับผลคูณที่ได้เป็นทศนิยมที่มีจำนวนตำแหน่งทศนิยมเท่ากับจำนวนตำแหน่งทศนิยมที่โจทย์กำหนด ถ้าทศนิยม1ตำแหน่งคูณกับจำนวนนับผลคูณที่ได้ก็ต้องตอบเป็นทศนิยม1ตำแหน่ง ถ้าทศนิยม2ตำแหน่งคูณกับจำนวนนับผลคูณที่ได้ก็ต้องตอบเป็นทศนิยม2ตำแหน่งแต่นักเรียนของคุณครูนะคะยังสับสนแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวชั่วโมงนี้เราจะเรียนกันต่ออีกในเรื่องของการคูณทศนิยมกับจำนวนนับแต่ก่อนที่จะเรียนเราก็ต้องทบทวนก่อนในสิ่งที่เราได้เรียนไปเดี๋ยววันนี้เราต่อด้วยสูตรคูณแม่อะไรคะ แม่อะไรคะนักเรียน แม่7และแม่8ปิดสมุดเลยไม่ให้ดูแล้วภาคเรียนที่2แล้วนะคะ ทั้งต้นทางและปลายทางไม่เปิดข้างหลังสมุดดูแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนักเรียนไม่คล่องแล้วตอนในภาคเรียนที่2เราต้องมีการสอบของเขตพื้นที่ด้วยนะคะดังนั้นเราต้องแม่นในเรื่องของสูตรคูณทั้งต้นทางและปลายทาง เหมือนเดิม2เพลงแม่7และแม่8พร้อมกันค่ะ ขึ้นเพลงก่อนเลยค่ะ
บรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องแล้วลืมลืมลืม7 1 7 7 2 10 4 7 3 21 7 4 28 7 5 35 7 6 42 7 7 49 7 8 56 7 9 63 70เป็น70 71เป็น77 72เป็น84เช้าวันหนึ่งวันนั้นวันหนึ่งวันนั้นที่หน้าห้องเรียน เสียงพวกเราพากเพียรพวกเราอ่านเขียนตำรับตำรา แล้วคุณครูก็สอนคุณครูก็สอนให้ท่องวิชา พร้อมกับสั่งเราว่าท่องสูตรคูณสิจ้าคนดี8 1 8 8 2 16 8 3 24 8 4 32 8 5 40 8 6 48 8 7 56 8 8 64 8 9 72 80เป็น80 81เป็น88 82เป็น96
82เป็นเท่าไหร่คะ
96
82เป็น96อ้าวปรบมือดังๆค่ะยังมีบางคนนะยังได้ยินเสียงอยู่นะคะแต่แล้วคุณครูก็ทราบด้วยว่าใครที่ปิดดังนั้นนักเรียนพยายามปรับปรุงตนเองท่องสูตรคูณให้คล่อง สูตรคูณได้การคูณของเราและการหารของเราก็ไม่มีปัญหาสูตรคูณได้แล้วตอนนี้หยิบสมุดคณิตคิดสนุกขึ้นมาเลยค่ะเรามาทบทวนการคูณทศนิยมไม่เกิน2ตำแหน่งกับจำนวนนับ นะคะ ทั้งต้นทางและปลายทางเขียนวันที่ค่ะเขียนข้อที่1ถึงข้อที่5นะคะทั้งนักเรียนต้นทางและเรียนปลายทางนะคะ ทำงานทุกครั้งเขียนวันที่ก่อน แล้วก็เขียนข้อที่1ถึงข้อที่5เรียบร้อยหรือยังคะ เรียบร้อยแล้วไปดูพร้อมกันเลยค่ะในข้อที่1ทั้งนักเรียนต้นทางและเรียนปลายทางนะคะ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลย เดี๋ยวไปดูที่สไลด์พร้อมกันนะคะ ให้มาหาผลคูณนะคะ ทั้งต้นทางและปลายทาง เรียบร้อยหรือยัง ยังเขียนวันที่อยู่ใช่ไหม เสร็จหรือยังคะ เสร็จแล้วมาดูพร้อมกันเลยค่ะ จงหาผลคูณค่ะข้อที่1 4คูณด้วย 0.9 เท่ากับ